สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรานะคะ ใบตองจะมาพาทุกคนทำคั่วกลิ้งค่ะ คั่วกลิ้งเนื้อนะคะ ง่ายที่สุดในโลกเลยเมนูเนี้ย <laughs> เนื้อนะคะ เยอะหรือว่าน้อยตามชอบเลยค่ะ ของใบตองนี่น่าจะสี่ขีดได้มั้งนะคะ แล้วก็พริกแกงใต้นะคะ แล้วก็เอาไว้แก้มกับแตงกวา จะใส่ใบมะกรูดโรยลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส หรือว่า น้ำตาลนิดหน่อยถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็คั่วคั่วคั่ว ให้มันกิ้งไปกิ้งมา เดี๋ยวก็กินได้แล้วค่ะ ไปเริ่มกันเลยจ้า ตั้งกระทะจ้า ใบตองจะใส่น้ำมันให้น้อยที่สุดเลย เพราะว่า ใบตองเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ แล้วก็ หมอห้ามกิน ของทอดของมันเด็ดขาดเลย ไม่งั้นแบบ จะปวดมากๆนะคะ อันนี้ใบตองใส่ เพื่อที่จะเคลือบกระทะนะคะ เคลือบกระทะแล้วเดี๋ยวจะผัดเครื่องแกงให้หอมนิดนึงนะคะ ตักอีก ตักออกอีก ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ เอาเครื่องแกงไปผัดให้หอมๆเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้นะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่า ใบตองจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลย เกือบไม่ใช้เลยนะคะ คั่วไปค่ะ คั่วไปให้ เครื่องแกงหอมเลย คั่วไปคั่วไปนะคะ เครื่องแกงสุกหอมไม่ต้องใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันแตกตัวเนาะ เพราะว่าใบตองไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ เราก็สามารถดัดแปลงเนาะ เพื่อสุขภาพ แล้วก็นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยทุกคนเวลาเป็นแล้วปวดมากเลยทรมานเกือบตาย รอวันผ่าตัดนะคะใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไปนะคะ ทีนี้เราก็ กิ้งกลิ้งคั่วคั่ว บี้เนื้อให้ละเอียดละเอียดนะคะ เพิ่มไฟขึ้นมานิดนึง นะคะเพิ่มไฟขึ้นมานิดนึง จะใส่น้ำหยอดลงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบว่าเพื่อสุขภาพของใบตอง <laughs> ใครจะทำตามก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวใส่น้ำลงไปจะได้แตกตัวง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคั่วจนกว่าจะแห้งเลยค่ะ กินน้ำมันพืชไม่ได้ ก็จะทรมานใจหน่อยนะคะ ปกติเป็นคนชอบ กินแบบของทอดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยแหละ การที่เรากิน แล้วก็สะสมมาทั้งชีวิตเนี่ย มันมาทำร้ายเราตอนที่ เราอายุเยอะเนาะนะคะ หลีกเลี่ยงน้ำมันได้ก็ หลีกเลี่ยงเนาะเพื่อสุขภาพนะคะ จนสะสมมาเกิดโรคแล้ว <laughs> เอ้ย สู้กันไปสู้กันไป อันนี้เนื้อก็แตกตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวใบตองก็คั่วไป จนกว่าเนื้อจะแห้งดีเลยนะคะ สุดไม่ใส่น้ำมันเลย เดี๋ยวเราค่อยเราคั่วคั่วไป เดี๋ยวค่อยปรุงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่า เครื่องแกงของเขาเนี่ยเค็มมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอให้เนื้อสุกก่อน เดี๋ยวรอให้เนื้อสุกแล้วเดี๋ยว เอ่อค่อยค่อยปรุงเนาะนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุง เดี๋ยวรอให้เนื้อสุกก่อนนะคะ เหมือนไม่ร้อนเลย เพิ่มไปอีกหน่อย คั่วไปใจเย็นๆนะคะ ให้เข้าเข้าเข้าเครื่องเข้าไปในเนื้อเลย ถ้าชอบเผ็ดแบบจัดๆ ใส่พริกแกงเยอะๆได้เลยนะคะ ใส่พริกแกงเยอะๆได้เลยตามชอบค่ะ เพราะว่าอันนี้ใบตองก็ทำ ตามที่ใบตองจะกินนะคะ เพราะว่าก็ยังกินรสจัดไม่ค่อยได้ค่ะนะคะกำลัง รักษาตัวอยู่นะคะ ถ้าใครชอบแบบ เผ็ดจัดจ้านจัดเลยค่ะ จัดเลย เอาตามใจเรานั่นแหละเนาะ นะคะ กินไปตามใจเรา <laughs> เรากินแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะคะ เราอาจจะไม่ได้ทำตามสูตร แต่เราทำตามใจเรานะคะ <laughs> อาจจะใส่เครื่องไม่ครบเหมือน เหมือนสูตรดั้งเดิมเขานะคะ ก็ไม่เป็นไร เรากินอะไรแค่ไหน เราก็ใส่แค่นั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใบตองคั่วไป ให้แห้งนะคะ เดี๋ยวก็ชิมนะคะ อ๋อ ตอนนี้ชิมได้แล้วนะคะเนี่ย แห้งแล้วเนาะ ชิมได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองชิมหน่อยนะ ว่ามัน โอเคหรือเปล่า ไม่เค็มเลย ใส่ผงปรุงรสได้เลย ใส่ผงปรุงรสเลยนะคะ ผงปรุงรสนี่ก็เค็มนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องจะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ให้ออกเค็มนัวๆ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง สักสองช้อนโต๊ะ โอเคนะคะ ปรุงได้ที่แล้วทีนี้ เป็นน้ำๆเนาะเดี๋ยวคั่วนะคะ คั่วกลิ้งไปแบบนี้จนกว่าจะแห้งดีนะจ๊ะ คั่วคลุกเคล้ามาจนแบบเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เอาให้แห้งเลยค่ะ เอาให้แห้งเลย เดี๋ยวไป <coughs> คลุกเคล้าแล้วก็ ชอบความแห้งหรือไม่แห้งนะคะ ก็ตามสบายเลยนะคะเนี่ยอันนี้ยังมีชุ่มชื่นอยู่หน่อยๆ แต่ใบตองอ่ะจะเอาให้แห้งเลยค่ะ ตามความชอบเลยนะถ้าใครชอบแบบมีความชุ่มชื่นอยู่หน่อยก็ดูเอานะคะ คั่วไปให้แห้งเลยแล้วเดี๋ยวใบตองจะ กินกับข้าวสวยร้อนๆราดไปบนข้าวสวยร้อนๆแก้มกับแตงกวาหวานๆหรือว่าผักอื่นๆตามชอบนะคะ ง่ายมากๆเมนูนี้ แบบดีอ่ะผักอะไรก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมีใบมะกรูดซอยนะคะ นี่เริ่มแห้งแล้วนะคะ แบบถ้าคั่วแบบใบตองว่าถ้าคั่วแบบให้มันแห้งๆให้กระทะไม่ไหม้หน่อยนะมันจะหอมอ่ะ <laughs> ให้มันได้กลิ่นกระทะหน่อยนะคะจะหอม และเนื้อก็จะไม่คาวด้วยนะคะ ใครจะคั่วกลิ้งหมู คั่วกลิ้งไก่นะคะทำได้เลยจ้า แต่ใบตองก็ชอบกินเนื้อนะคะ ก็ทำอยากกินคั่วกลิ้งเนื้อนะวันนี้ก็เลยทำนะจ๊ะ <laughs> สูตรเดิมภาคใต้เขายังไง ใบตองก็ไม่เคยไปดูนะจ๊ะแต่ใบตองทำแบบนี้แหละนะทำกินเองนะคะมันอาจจะไม่ได้ตรงกับสูตรดั้งเดิมเนาะ แต่ว่าเราทำกินเองอ่ะเรา ไม่เป็นไร <laughs> ใบตองขออภัยด้วยนะถ้าใครอยู่ทางใต้แล้วใบตองเออทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ใบตองขออภัยด้วย เพราะว่ากินยังไงก็ทำไปอย่างนั้นแหละเนาะ เป็นคั่วกลิ้งเนาะในแบบของ ใบตองนะจ๊ะ ถ้ามันไม่ถูกต้องขออภัยด้วย <laughs> เราทำกันง่ายๆ เรากินกันง่ายๆ กินไปตามใจเรานะจ๊ะ ใบตองว่าความแห้งของใบตองนะคะ โอเค แล้วใบตองจะใส่ ใบมะกรูดซอยลงไป ปิดหัวแก๊ส ปิดหัวแก๊ส ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วนะจ๊ะ นี่ แห้งๆ หอมๆเลย ใบตองขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับใบตองนะคะ คอมเมนต์ทักทายใบตองบ้างให้มีกำลังใจหน่อย <laughs> ให้มีกำลังใจหน่อย อ่า ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ คั่วกลิ้งเนื้อนะคะ ในแบบของใบตอง กินไปตามใจเรา ทำง่ายๆ กินง่ายๆนะคะ นี่ <laughs> อย่าทิ้งใบตองไปไหนกันนะ อยู่เป็นกำลังใจให้ใบตองด้วย ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลย ที่ กรุณาเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใบตองนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ คั่วกลิ้งเนื้อ หอมหอม นัวนัวนะคะ อร่อยอร่อย <laughs> ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ